เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็เป็นวิชาชีวิตตอนที่ 206 วันนี้หลวงพี่มาที่บ้านปิงโค้งซึ่งอยู่ที่เป็นต้นกำเนิดแม่น้ำปิงนะเป็นต้นแม่น้ำปิงที่จะไหล ลงไป ทางเชียงใหม่นะที่นี่ก็ น้ำปิงนี่ก็จะมา จาก ดอยหลวงเชียงดาวหลายๆที่นะตรงนี้ก็จะเป็นต้นน้ำนะที่เห็นนี่ก็เป็นลำธาร เล็กๆไม่ใหญ่มากนะก็วันนี้จะได้มาคุยในวิชาชีวิตเล่มที่ในพระไตรปิฎก นะในเล่มที่32นะซึ่งถ้าพูดถึง ลักษณะของแม่น้ำปิงที่เห็นแล้วเนี่ยนะก็เป็น เหมือนกับจิตใจมนุษย์ที่มีความเด็ดเดี่ยว นะเด็ดเดี่ยวแบบ มุ่งมั่นนะที่จะ ทำประโยชน์ที่เป็นคุณค่าเพราะว่าสายน้ำนะสายน้ำนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับมนุษย์ทั้งหลายนะ ถ้าหากว่าเราจะเห็นอย่างชัดเจนเนี่ยเราก็จะเห็น จากมุมที่ ได้เห็นนะ เป็นป่านะเป็นป่า แต่ว่าก็อยู่ใกล้ถนนเหมือนกันนะก็สายน้ำแม่น้ำปิงเนี่ยก็กำลัง ไหลนะเพราะว่าน้ำนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญใน ชีวิตมนุษย์เพราะว่าร่างกายมนุษย์นั้นเนี่ยก็ ประกอบไปด้วยน้ำถึง3ใน4หรือ 75% นะ น้ำที่ไหลโดยมีความมุ่งมั่นนะมุ่งมั่นที่จะแบบฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหลายไปนะ เป็นความงดงามตามธรรมชาติที่ได้เห็นนะเมื่อถ้าหากว่าดูด้วยสายตาแล้วมันก็จะเห็นแบบตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมงนะ พระอาทิตย์ก็ทำมุมประมาณ45 องศาเนี่ยนะ กระแสน้ำที่เห็นนะก็มีความ สวยงามนะอย่างที่เห็นซึ่งในพระไตรปิฎกเล่มที่32ฉบับมหาจุฬานี้ก็เป็นเรื่องราวที่หลวงพี่อยากจะคุยในเรื่องของคำพูดของพระโทตกะเถระนะพระโทตกะเถระได้กล่าวถึงว่าการประพฤติปฏิบัติของท่านเนี่ยท่านก็มุ่งมั่นนะมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวนะบำเพ็ญเพียร นะสงบระงับเพื่อจะตัดกิเลสเครื่องผูกพันทั้งหลาย แล้วก็พยายามที่จะเผากิเลสทั้งหลายคือโลภะโทสะโมหะทั้งหลายนั้นเนี่ยให้หมดสิ้นไปนะเพื่อจะถอนภพถอนชาติเลยนะเหมือนกับว่าแบบเหมือนกับชีวิต นะของนักบวชนะก็อยาก ให้พ้นข้ามวัฏฏะสงสารเป็นต้นนะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราว นะในเรื่องของอานิสงส์แห่งการทำบุญกุศลนะที่จะทำให้เรานั้นเนี่ยมีความ สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไข้นะมีอายุยืนยาวนะมีผิวพรรณที่ดีแล้วก็อยู่ในภูมิประเทศที่ดีในอากาศที่ดี นะมีศรัทธาตั้งมั่นนะเป็นศรัทธาที่อย่างรากลึกไม่คลอนแคลนในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะซึ่งในวิชาชีวิตของเรานะซึ่งเป็นเรื่องของกายและจิต นะที่ทุกมนุษย์ทุกคนก็หวังที่จะประสบความสำเร็จนะมุ่งมั่นทำงานนะทำงานแบบอย่างบรรพบุรุษของเราพ่อแม่ของเราปู่ย่าตายายของเราก็จะทำงานสร้างฐานะด้วยการ หนักทำงานหนักอาบเหงื่อต่างน้ำนะเพราะนั้น สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะวันนี้มาที่ ลำน้ำปิงนะซึ่งเป็น สายน้ำนะสายหลัก สายหนึ่งนะของประเทศไทย นะที่มีต้นกำเนิดที่อำเภอเชียงดาวจังหวัด เชียงใหม่นะแต่ลำน้ำปิงนี้ก็เป็นน้ำส่วนหนึ่งก็คงไหลมาจากประเทศพม่าด้วยเพราะว่าอำเภอเชียงดาวนี่ก็อยู่ติดกับชายแดน พม่าเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น ได้เห็นสายน้ำนะได้ยินเสียงของสายน้ำนะมีกวีบอกว่า บางครั้งเนี่ยการนั่งฟังเสียงของสายน้ำเนี่ยมันก็จะได้ข้อคิดอะไรแปลกๆแบบ ฟังโดยไม่ต้องคิดอ่ะอย่างตอนนี้หลวงพี่ก็ไม่แน่ใจว่า เสียงของสายน้ำกระแสน้ำปิงที่ต้นแม่น้ำปิงเนี่ย จะได้ยินเข้าไปในกล้องหรือเปล่านะแต่ว่าหลวงพี่เองเนี่ยได้ยิน นะได้ยินอยู่นะเพราะนั้น เมื่อเราได้รับน้ำนะจิตใจเราก็มีความผ่องใสนะหน้าตาสดชื่นแจ่มใส นะมีความเบิกบานนะอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็น เหมือนเป็นคำอธิษฐานนะที่แบบเราอยากจะมีสีหน้าที่ผ่องใส นะมีจิตใจที่เป็นอารมณ์เดียวมีใจตั้งมั่นด้วยดีนะ มีศรัทธาที่ อย่างรากลึกไม่คลอนแคลนมีความไม่เจ็บไข้มีอายุยืนมีผิวพรรณละเอียดอ่อน นะ อยู่ในที่ที่น่าอยู่ในที่ที่น่าปรารถนาจะอยู่ นะเพราะนั้นในพระ โทตกะเถระที่ได้กล่าวถึงในพระไตรปิฎกเล่มนี้นะเกี่ยวกับการเป็นผู้มีจิตใจเด็ดเดี่ยว นะก็มีถ้อยคำอยู่ ในหน้า667นะว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้มีจิตเด็ดเดี่ยวเพื่อบำเพ็ญเพียรเป็นผู้สงบระงับตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้ว อยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าก็เผาได้แล้วภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้วข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างไม่ ผู้ไม่มีอาสวะนะเพราะนั้นการที่ เรานักบวชอย่างพระ โทตกะนะก็เป็นผู้ที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นในการบำเพ็ญเพียรเหมือนอย่างครูบาอาจารย์ของเรานะมีความสงบระงับตัดกิเลสเผากิเลสได้ทั้งหลายทั้งปวงนะหรือแม้แต่เรื่อง คำอธิษฐานนะที่เราปรารถนาที่จะไม่เจ็บไข้นะไม่เจ็บไข้ นะมีผิวพรรณที่ดีก็จะมีถ้อยคำว่า ขอข้าพเจ้ามีความไม่เจ็บไข้หนึ่งรักษาอายุได้ยืนยาวหนึ่งมีผิวพรรณละเอียดอ่อนหนึ่งอยู่ในที่ ที่น่าปรารถนาหนึ่งเหล่านี้เป็นต้นนะหรือในเรื่องของ ศรัทธานะในเล่มนี้นะศรัทธาในเรื่องของ ศรัทธาของท่านผู้ตั้งมั่นเป็นศรัทธาที่หยั่งรากลึกดำรงมั่นไม่คลอนแคลนในพระสัทธรรมที่พระอริยะประกาศดีแล้วนะตลอดชีวิตเหล่านี้เป็นต้นนะหรือในเรื่องของการมีหน้าตาที่ผ่องใสนะเบิกบานนะก็ถือว่าเป็นมงคลชีวิตเป็นกำไรของชีวิตข้าพเจ้าเป็นผู้มีสีหน้าผ่องใส เป็นผู้มีจิตอารมณ์เดียวมีใจตั้งมั่นด้วยดีนะเพราะนั้นในนี้ก็เป็นในเรื่องราวของพระไตรปิฎกเล่มที่32นะที่อยากให้พวกเรานั้นเนี่ยการดำรงชีวิตนั้นก็พึงกระทำแบบพระ โทตกะเถระนะคือทำงานก็ทำด้วยความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นนะ ทำบุญทำกุศลก็ทำด้วยบุญทานอันประณีตด้วยความตั้งใจนะเพื่อให้ได้อานิสงส์ของความมีอายุยืนไม่เจ็บป่วยนะอย่างหลวงพี่เห็นบางท่านนอนติดเตียง10 ปีเงี้ยโอ้โหน่าสงสารมากเลยนะหรือว่า ทำให้เรามีผิวพรรณละเอียดอ่อนนะอยู่ในที่ที่ดีมีสีหน้าผ่องใสมีความเบิกบานนะซึ่งในวิชาชีวิตที่เราคุยกันนะที่ครูบาอาจารย์ได้สอนสั่งในเรื่องของการทำงานก็พึงมีความซื่อสัตย์มีความกตัญญูรู้จักการ ขอบคุณมีความวิริยะอุตสาหะนะอย่างเช่นช่วงนี้เป็นช่วงของ รังไข่มดแดงแล้วช่วงนี้ทางเหนือเนี่ยเขาก็จะแบบเอาไข่มดแดง มายำอะไรเนี่ยมันจะเป็นไข่ของมดแดงคล้ายมดตะนอยตัวเล็กๆสีแดงๆอ่ะนะ ก็หลวงพี่เคยเห็นรังที่จังหวัดตากนะ กว้างประมาณเกือบฟุตหนึ่งอ่ะนะคิดดูว่าเป็นรังที่ทำจากใบไม้ใบใหญ่ๆเนี่ย กว้างเกือบฟุตหนึ่งยาวก็เกือบฟุตน่ะนะยังนึกว่ามดแดงตัวน้อยๆเนี่ยโหทำไมสามารถที่จะทำรังได้เช่นนี้ได้นะนี่คือความวิริยะอุตสาหะนะแล้วสงแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมถึง มดแดงถึงเอาใบไม้ใบใหญ่ๆมาปะกันได้น้องเขาก็เล่าให้ฟังเขาบอกว่าอ๋อเขาจะใช้น้ำลายที่แบบว่าจะหย่อนใบไม้จากด้านบนเนี่ยลงมานะเป็นภูมิปัญญาของมดแดงนะไม่ใช่เฉพาะมนุษย์มดแดงก็มีภูมิปัญญา นะ แต่มันก็ไม่พ้นความใจร้ายของมนุษย์ที่จะ เอาไข่มดแดงมายำมาอะไรเงี้ยนะวันนี้ก็มีโยมก็ทำภัตตาหารถวายเป็น ยำไข่มดแดงแต่หลวงพี่ก็ฉันไม่เป็นหรอกเพราะว่าไม่ค่อยเรา ไม่ถนัดเนาะ ก็เหมือนแบบว่าเอาเป็นใบจะหย่อนเป็นใบลงมาแล้วก็เอาน้ำลายเนี่ยประกบกันเป็นรังใหญ่ๆนะ แล้วรังใหญ่ถ้าเป็นใบไม้สดเนี่ยมันก็จะมีไข่มดแดงอยู่เพราะว่า มดแดงไข่นั้นเนี่ยมันก็จะอยู่ในความร่มเย็นของใบไม้สดแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นใบไม้แห้งแล้วเนี่ยรังนั้นเป็นใบไม้แห้งแสดงว่าไม่มีไข่แล้วเพราะว่าใบไม้แห้งมันจะอาจจะโดนไฟป่าบ้างหรือว่า แสงแดดแผดเผานะเกิดความร้อนแล้ว แห้งแล้ว ไข่มดแดงยังไม่มีแล้วมดแดงจะออกไปเป็นตัวหมดแล้วจะไม่มีไข่แต่ถ้าเป็นรังสดๆนะ ใบเขียวๆเนี่ยชัวอะไรเงี้ยโอ้โหแล้วก็ไข่มดแดงค่อนข้างจะแพงมากนะ ขายเป็น ขีดเนี่ยขีดนึงก็หลายสตังค์นะเม็ดนึง เห็นตัวเล็กๆแต่ว่าที่หลวงพี่เห็นด้วยสายตาก็ประมาณเกือบเซนนะความยาวของไข่มดแดงเนี่ย นะแต่ว่าพอดีเขาบอกว่ามันออกเปรี้ยวๆหน่อยอาจจะมายำแบบ ที่น้องเขาเล่าให้ฟังคือแบบว่าเอาแบบดิบๆอะไรเอาไข่ดิบๆเนี่ยมา เอามายำ นะคราวนี้บางทีแบบว่าเป็นภูมิปัญญาของมนุษย์อีกนะครับ เอามาจากรังมันมีทั้ง ตัวมดแดงแล้วก็มีทั้งไข่มดแดงเขาบอกให้ใช้แป้งโรยไปพอแป้งโรยมดแดงตัวแม่มันพอโดนแป้งเนี่ยก็จะหนีออกไปหมดก็จะเหลือแต่ไข่ นะเพราะนั้นมดแดงทำดิบก็ได้ทำสุกก็ได้ทำสุกก็อาจจะเอามาใส่ในตุ๋นไข่เหมือนหมูบะช่อที่ใส่ในไข่ตุ๋นอะไรพวกนี้เป็นต้นนะเพราะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงของไข่มดแดงนะก็ ส่วนใหญ่คนทางเหนือเขาจะชอบทานนะคนทางเหนือคนทางภาคอีสานนะก็ อันนี้ก็เป็นฤดูของเขาเนี่ยเมื่อก่อนหน้านี้สัก3 เดือนก็เป็นเรื่องของตัว รถด่วนนะหนอนในไม้ไผ่นะเป็นหนอนผีเสื้ออะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนี่ก็คือมันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะความเกี่ยวโยงกันของมนุษย์กับของธรรมชาติที่เราพึงจะได้มีความรู้สึกขอบคุณต่อธรรมชาตินะขอบคุณต่อพ่อแม่นะขอบคุณตัวเองมีความภาคภูมิใจในตัวเองใส่ใจในการทำงานมีความเป็นมืออาชีพนะเพราะฉะนั้นใน วิชาชีวิตเนี่ยเราก็คงจะต้องเน้นในเรื่องของกายและใจที่เราจะต้องดูแลทั้งร่างกายและจิตใจนะให้ดีนะมีความมุ่งมั่นนะมุ่งมั่นในการทำงานมีความกระตือรือร้นในการทำงานที่มีคุณค่างานใดที่มีคุณค่าทำแล้วเรามีความสุขเนี่ยรีบทำงานนั้นเลยนะเพราะว่าเวลาแต่ละนาทีแต่ละชั่วโมงแต่ละวันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะลงทุนหรือกระทำได้เพื่ออนาคตนะเพราะนั้นการลงทุนกับเวลาที่ชาญฉลาดเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะเพราะนั้นในวิชาชีวิตที่เราคุยกันมาถึงตอนที่206เนี่ยนะโดยหลักก็จะเป็น ใช้ เนื้อหาในพระไตรปิฎกเป็นแกนหลักในการคุยในแต่ละครั้งนะแล้วก็จะมีเรื่องราวในชีวิตจากประสบการณ์ที่หลวงพี่เห็นมาบ้างนะหรือว่าที่ ผู้คนเล่าให้ฟังบ้างต่างๆเหล่านี้ก็เอา มาคุยมาประกอบกันนะเป็นในแต่ละตอนอย่างน้อยมันก็ยังพอได้เป็นข้อคิดสะกิดใจว่าการทำงานนั้นก็พึงเป็นผู้ที่มีจิตเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นมีความขยันหมั่นเพียรมีศรัทธาที่ มุ่งมั่นไม่คลอนแคลนเหล่านี้เป็นต้นนะมีความกล้าหาญนะไม่หวาดกลัวต่อบุคคลอื่นนะรักษาอนามัยให้ดีนะมีความ ทำความดีก็ทำแบบเสมอต้นเสมอปลายต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะการได้มองเห็นธรรมชาติในวันนี้นะที่ได้เห็นนะก็ทำให้นึกถึงคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเมื่อเราอาศัยใต้ร่มไม้เนี่ยเราก็พึงที่จะไม่ไปตัดต้นไม้นะเพราะต้นไม้ให้ร่มเงาแก่เราอย่างที่พวกเราเห็นนะที่มีร่มเงาอีกของอีกฝั่งหนึ่งนะหรือแม้แต่ การเห็นน้ำไหลเห็นความพยายามของน้ำนะที่จะพยายามไหลผ่าน โขดหินทั้งหลายไปให้จงได้นะ เพื่อก็สามารถที่จะผ่านไปได้ทั้งหมด นะถ้าโขดหินนั้น มี แอ่งกั้นไว้เนี่ยบางทีกระแสน้ำก็จะ วนจน ในภาคอีสานที่เรียกว่า 3,000 โบกนะเป็นรูรูเลยหินเป็นรูรูเพราะว่าความมุ่งมั่นของน้ำนั้นกระแสน้ำนั้นเนี่ยก็จะมีความ มุ่งมั่นนะหรือแม้แต่เห็นเงาของต้นไม้นะที่อยู่ในน้ำนะก็เหมือนกับ การกระทำของชีวิตมนุษย์นะว่ากรรมนั้นเนี่ยกรรมดีกรรมชั่วจะเป็นเงาติดตามตัวเราไปเหมือนอะไรเหมือนต้นไม้ต้นนี้นะที่เป็นเงาทอดลงไปที่ลำน้ำปิงแห่งนี้นะหรือแม้แต่เห็น เศษของใบไม้ต่างๆนะที่ถูกขวางอยู่นะก็เป็นเหมือนเป็นหลักฐานชี้ชัดให้เราเห็นว่าเมื่อฤดูน้ำหลากเนี่ยน้ำจะสูงขึ้นมาถึงประมาณเกือบยอดต้นไม้นี้เลยนะก็สูงขึ้นมาถ้าดูด้วยสายตาก็ประมาณถึง6 เมตรเลยทีเดียวนะจากที่เห็นอยู่เนี่ยเพราะว่าถ้าหากว่าเราดูจาก จำนวนของซากต้นไม้ทั้งหลายที่มาพัดมาปะทะนะแล้วก็ไปต่อไม่ได้เนี่ยนะอย่างที่พวกเราเห็นนะเห็นพันไม้มากมายทั้งหญ้าทั้งต้นไผ่ทั้งต้นไม้เล็กใหญ่นะเห็นเงาแสงสะท้อนของต้นไผ่ต่างๆนะหรือเงาไม้นะในป่าทึบที่เห็นนะเพราะนั้นหรือแม้แต่เสียงของสายน้ำก็ตามนี่ก็คือความงดงามของธรรมชาติที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าให้เรานั้นเนี่ยได้มีความ เข้าใจนะเสพสุขเห็นความงดงามของธรรมชาติในสิ่งที่ ได้เกิดขึ้นขณะที่หลวงพี่พูดอยู่นี้ก็มีกิ่งไม้ตกลงมาก็เป็นสิ่งที่สอนเราได้เลยว่า ชีวิตนั้นมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะ ต้นไม้ใบไม้สักวันหนึ่งก็ต้องร่วงหล่นมาหรือกิ่งไม้ก็ต้องร่วงหล่นมาเหล่านี้เป็นต้นอันนี้เป็นธรรมดาของชีวิต วิชาชีวิตตอนที่206ขอสาธกเรื่องราวตามคำสอนในพระไตรปิฎก เล่มที่32ไม่คานคอนของพระโทตกะ ที่งดงามได้กล่าวถึงความมีจิตที่เด็ดเดี่ยวบำเพ็ญเพียรเคี่ยวกรำเป็นหนักหนามุ่งมั่นในการสร้างตบะต่างๆนานาเพื่อสงบตัดกิเลส และมายา ให้หมดไปเผากิเลสทั้งสิ้น ให้จงหมด เพื่อข้ามภพข้ามชาติเป็นหนักหนา การทำบุญทำความดีที่มีมาก็หวังปรารถนาให้สุขภาพที่แข็งแรงมีอายุยืนยาวอย่างแม่นมั่นผิวพรรณผุดผ่อง เหมือนต้องแสงอยู่ในที่สัปปายะไม่คลอนแคลนมีศรัทธามุ่งมั่นอย่างงดงาม มีใจล่าเริงเบิกบานอยู่ คิดถึงครูเมื่อ คราสงสัยเช่นนี้หนาบางครั้งเมื่อตอนเป็นเด็กเล็กๆนาครูคือผู้จุดประกาย แห่งปัญญา มีสีหน้าผ่องใสงดงามยิ่งมีจิตเป็นอารมณ์เดียวดีเป็นหนักหนา จิตตั้งมั่นด้วยดีตลอดเวลามีความซื่อสัตย์กตัญญูช่างงดงาม มีความ มุ่งมั่นในชีวิต ที่ มีการลิขิตเช่นนี้ได้ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจ งานสิ่งใดมีคุณค่าพึงรีบทำหากงานนั้นมีคุณค่าและเรารัก ย่อมประจักษ์ความดีเป็นแม่นมั่นเร่งรีบทำงานอย่างเร็วพลันเพราะทุกนาทีชั่วโมงและวันนั้นย่อมผ่านไป ลงทุนกับเวลา ให้คุ้มค่าที่เราได้เกิดมาเช่นนี้นั่นทำงานไม่คั่งค้างในทุกวันมีความกระตือรือร้นในจิตใจไม่หวาดหวั่นต่อความยากลำบากแม้มีเรื่องยากฝ่าฟันได้ล้มแล้วรีบลุกขึ้นมาในทันใดเพื่อทำกิจนั้นไซ ให้งดงาม รักษาอนามัยให้ดียิ่งเพราะเป็นสิ่งสำคัญเช่นนี้ได้ ธรรมชาติ ที่เห็นอยู่ลำไรที่ลำน้ำปิงนี้ไซช่างงดงามธรรมชาติเกื้อกูลกันเป็นอย่างยิ่ง มองทุกสิ่งสวยงามเช่นนี้ได้พื้นดินใต้ต้นไม้ ริมตลิ่งแม่น้ำปิง มองจับใจ ช่างสมบูรณ์งดงามไซ ดี แน่เทียว ผิดกับรอยไฟไหม้ของภูผา ผืนดิน พระสุธา หน้าหวาดเสียว สัตว์ทั้งหลาย เช่นไส้เดือน ตายอย่างเดียวเพราะโดน ไฟไหม้จากฝีมือ มนุษย์พลันฉะนั้นเราพึงรักษาธรรมชาติให้ดียิ่ง มุ่งมั่นในสิ่งที่ดีได้ ธรรมชาติจะเกื้อกูลเรา ให้งดงามตลอดไป ขอให้เรามุ่งมั่นไซทำความดี ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่32ในเรื่องราวของพระโธตกะเถระ ในเรื่องความเป็นผู้มีจิตเด็ดเดี่ยวการบำเพ็ญเพียรความเป็นผู้มีความสงบระงับการตัดจากกิเลสความเป็นผู้มีศรัทธาความเป็นผู้มีความล่าเริงเบิกบานนะและมีจิตใจที่ผ่องใส มีใจตั้งมั่นด้วยดีขอได้โปรดเป็นรับปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่าน ขอท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมาปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราให้ได้รับในบุญกุศลนี้ดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ที่ต้นลำน้ำปิงแห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกันเจริญพร